พลังยิ่งใหญ่แม้ตัวจะเล็ก ใครก็รู้ฉันคือจีจีบอนฉันมาพร้อมพวกพ้อง จีจีบอนมาช่วยฉันที ฉันช่วยทันทีไม่ต้องรอ จีจีบอนเก่งสุดๆไปเลย ขอแค่ลูกกาดอันเดียวก็พอ ฉันชอบการผจญภัยโปรดวางใจ เส้นทางที่ยาวไกลพวกเราก้าวไปและเติบโตอย่างแข็งแรง
ตอนที่สิบเจ็ดไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เนี่ย น่าตื่นเต้นละสิ มันน่าสนุกใช่ไหมล่ะ <laughs>
ฮะ กระดูกนี่มาจากไหนกันนะ เออเอ้ยฉันฉันแค่แตะเฉยๆเองนะ เป็นแบบนี้ได้ยังไงอะ
หืม จีจี
ฮะ
ดูนี่สิ
มันคืออะไรอะ ฮะ ทำไมมันเปราะจังแค่แตะก็ป่นหมดแล้ว
อย่าเพิ่งดูถูกมัน นี่คือหินโคลน ถึงเนื้อของมันจะเบา แต่ว่ากันว่าในยุคไดโนเสาร์ มีไดโนเสาร์ตัวใหญ่ บังเอิญไปติดอยู่ในหินโคลนหลายตัวเชียวละ
ไม่คิดเลยนะว่ามันจะทรงพลังขนาดนี้ ฮะ เออ เออเออ เอ้ย เมื่อกี้ฉันยังไม่ได้แตะมันเลยนะ
หืม
ฮะ โห ฟอสซิลใหญ่ขนาดนี้ มีฟอสซิลใหญ่เบ้อเริ่มฝังอยู่ในหินโคลนน่ะ
มันคือกระดูกสันหลัง แต่ใหญ่กว่าหัวของโครงกระดูกบรอนโตซอรัสซะอีก
แล้วไดโนเสาร์ชนิดนี้จะตัวใหญ่ขนาดไหนนั้นเนี่ย
เรารีบไปสำรวจกันเถอะ
เออ ได้เลย เออ ฟิเดล บันทึกข้อมูลให้ดีล่ะ ฮึบ ฮะ เหวอ
ฮะ
เฮ้อหมอกหนาขนาดนี้ มองไม่เห็นอะไรสักอย่าง อย่าว่าแต่ไดโนเสาร์เลย
เว้อระวัง เว้อ
มองไม่เห็นเลย แล้วเราจะเอาไงกันดี
ฉันว่านะตอนนี้เราลงจอดกันก่อนเถอะ บินกลางหมอกหนา มันอันตรายเกิน
โอเค ฮึบ เออ เออ ฮะ มีสัตว์ตัวเล็กๆอยู่แถวนี้ สนามหญ้าก็สภาพสมบูรณ์มาก ไม่มีรอยเท้าของไดโนเสาร์อยู่เลย ไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่นี่จริงๆนะเหรอ
คอมซอกนาทัส
ฮะ ดูดูไปหน้าตาเหมือนนกเลย
เพราะนกยุคใหม่ก็คือไดโนเสาร์ชนิดหนึ่ง
อ๋อ
แล้วคอมซอกนาทัสก็เป็นหนึ่งในสัตว์ที่คล้ายกับนกมากที่สุด
เออเออ มันมาแล้วใช่ไหม อืมเฮ้ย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 
เออเฮ้ย แผ่นดินไหว
เฮ้
เฮ้
ย
ย
เฮ้ย เอ้ย เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย หืม เดี๋ยวนะนี่มันปล่องภูเขาไฟไม่ใช่เหรอ
มันจะเป็นไปได้ยังไงเออเออ
วูดดี้ดูสิภูเขาไฟระเบิดของจริงเลยล่ะ
เอ อ ช่างมันเถอะตอนนี้รีบวิ่งก่อนเร็ว
ฮะ ฮะ เออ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 
ฮะ
ฮะเออ
เออไปไม่ได้แล้ว
เออเออเออ
เออ ฮะ
ฮะเออ
ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ฮึ ฮะ
อ๋อ
เออ เออเออเออ ฟิเดล
อ๋อ
เริ่มวิเคราะห์ข้อมูล
เริ่มวิเคราะห์ข้อมูล ยืนยันสำเร็จ เริ่มบันทึกข้อมูลทางนิเวศวิทยา
ในที่สุดก็เจอมันแล้วที่ตอนแรกเราหามันไม่เจอเพราะเรายืนอยู่บนตัวมันยังไงเล่า ฮะแอมฟิซิเลียสฟราจิลิมัสตัวใหญ่จริงๆที่แท้ปล่องภูเขาไฟก็คือรูจมูกมันนี่เอง
เฮ้
เฮ้ยเออเฮ้ยเออเออ
ยเออ
เออ
ว้า
เออ เออ
ย
เออเออ
จีจีทำอะไรสักอย่างสิ
เออฟิเดล ขึ้นไปเลย
เฮ้ย โอ้ย เออ
ฮะนี่นี่นี่ เอ๊ะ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 
ฮะ
เอ๊ะเอ้ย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 เออเออ
ฮะ
วูดดี้ไหนลองร้องเพลงกล่อมให้มันหลับดีไหม
ว่าไงนะร้องเพลงเหรอฉันร้องเป็นที่ไหนล่ะ
วูดดี้แค่เพลงเดียวเองฉันจะยื้อไม่ไหวแล้วนะ
เออเอางั้นก็ได้ โยกเยกเอ้ยโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ
ทำไมนายชิงหลับก่อนมันเล่า
เออโทษที
งั้นก็ลองสะกดจิตมันดูสิ
โอเค เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ ตกลงได้ผลไหมเนี่ย เออมันจะทำอะไรเนี่ย เออเออเออไม่เอานะ ทำไมมันถึงตามฉันแล้วล่ะ จีจีเพราะนายแท้ๆเลย
เยอะเยอะเยอะเออ ฮะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปป่าราบหมดแน่นอนน่ะวูดดี้ รีบๆหาทางหยุดมันเร็วเข้า
ฮะทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดี ฮะหินโคลนเหรอ อ้า
มันคืออะไรนะ ฮะ ทำไมมันเปราะจังแค่แตะก็ป่นหมดแล้ว
อย่าเพิ่งดูถูกมันนี่คือหินโคลนถึงเนื้อของมันจะเบาแต่ไดโนเสาร์โดนเล่นงานมาแล้วใช่แล้วลองใช้หินโคลนหยุดมันดูแล้วกัน ฮะเอ้ย เออเออ
ทำไมมันไม่หยุดอีกล่ะเนี่ย
โธ่เอ้ยขอเวลาฉันหน่อยสิ
วูดดี้นายทำอะไรเนี่ยฉันจะยื้อไม่ไหวแล้วนะ
เออเห็นไห มันหยุดแล้ว จีจีเร็วเข้า
เออ
เร็วเข้าจังหวะนี้แหละต้องรีบหนีแล้วเร็วๆเข้า
บันทึกข้อมูลเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ทันเวลาพอดีเลยกลับกันเถอะจีจี
เออคือ
เดี๋ยวนะฉันรู้นะว่านายคิดอะไรอยู่นายอยากช่วยมันใช่ไหม
ขามันจะติดอยู่ในหินโคลนถ้าพวกเราไม่ช่วยมัน
ก็ได้
ฟิเดล อืม สำเร็จแล้วฮะฮะ
อืม
เห็นไหมคนเราทำดีย่อมได้ดีแบบนี้แหละ
<laughs>
ตัวแทนดวงดาวท่องมิติเวลาเราได้ผ่านการผจญภัยอันตื่นเต้นกันมาแล้ว
ว้าว ฮ่า อืม
ทีนี้มาดูข้อมูลจากฟิเดลกันดีกว่า แอมฟิซิเลียส ฟราจิลิมัส เป็นไดโนเสาร์กินพืชพบช่วงปลายยุคจูราสสิก มันมีความยาวเท่ากับรถบัสสามคัน เป็นไดโนเสาร์ที่ยาวและหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ มันหนักกว่าวาฬสีน้ำเงินด้วยซ้ำ ชื่อของมันมีคำว่าเปราะบางอยู่ ซึ่งหมายถึงกระดูกสันหลังรูปตัวยูที่เปราะบาง ด้วยขนาดที่ใหญ่ของมันทำให้เกิดแผ่นดินไหวเล็กน้อยเวลาที่มันเดินตามปกติ หรืออาจถึงขั้นหินถล่มทีเดียว ดังนั้นควรเลี่ยงการเผชิญหน้ากับมันโดยเด็ดขาด
ในท้องฟ้าสีแดงกว้างกว้างฉันกว้างใหญ่ ใส่ชุดสีแดงแดงมาพร้อมพุงกลมใหญ่ พลังยิ่งใหญ่แม้ตัวจะเล็กใครก็รู้ฉันคือจีจีบอนฉันมาพร้อมพวกพ้อง จ จีจีบอนมาช่วยฉันที ฉันช่วยทันทีไม่ต้องรอ จีจีบอนเก่งสุดๆไปเลยขอแค่ลูกกาดอันเดียวก็พอ ฉันชอบการผจญภัยโปรดวางใจ เส้นทางที่ยาวไกลพวกเราก้าวไปและเติบโตอย่างแข็งแรง
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group.